มันคืออะไรครับ พี่น้องชาวโลก ใครเกิดทันประมาณยุค 90 ก็จะรู้ว่ามันคืออะไร สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก สบายดี มื้อนี้ผมก็มีแนวมาให้เบิ่งครับ ยุคสมัยหนึ่งหลายปีที่แล้ว 20 ปีแล้วมั้ง มันคือหยังพี่น้อง รู้จักอยู่บ่พี่น้อง มันคืออะไร หลายคนก็ทันได้ใช้ หลายคนก็เกิดบ่ทัน มันก็คือเพจเจอร์พี่น้อง สมัยก่อน เพจเจอร์ครับ ผมเคยใช้อยู่แล้วมั้ง หรือว่าเก็บมาแต่ทางใดบ่ฮู้พี่น้อง นี่ ใส่ถ่าน หม่องใส่ถ่านข้างหลังพี่น้อง เดี๋ยวผมแกะเบิ่ง จั่งใด คุ ใส่ถ่าน 2A พี่น้อง เดี๋ยวสิลองใส่ถ่านให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองใส่ถ่านให้ดูครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ ผมสิลองใส่ถ่านเบิ่งว่า มันสิมีหยังเกิดขึ้นอยู่บ่พี่น้อง เอา ใส่ถ่านไปแล้ว โอ้ ก็ดังเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ดังขึ้นมาพี่น้องเอ้ย หน้าจอก็คือบ่ชัดพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่เห็นพี่สัง หน้าจอจะเสื่อมพี่น้อง แนมก็คือสิบ่เห็นหยังนะ เดี๋ยวลองกดเบิ่ง กดเบิ่ง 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 เก่าซะเหลือเกินพี่น้อง เพจเจอร์ เพจเจอร์ เพจครับ ไอ้ตัวส่งข้อความสมัยก่อนครับ ไอ้มือถือก็เป็นมือถือ คุยแต่ มีแต่โทรหากันมือถือสมัยก่อนนะ แต่เพจนี่คือข้อความหากันครับ แต่ต้องไปโทรหาคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยแหละ แต่ให้ว่าราคากับสมัยก่อนกับหลักพันพี่น้อง 2-3 พันหรือเปล่า บ่รู้ หลักพันกว่าบาท 2-3 พันน่ะ ก็ถือว่าแพงนะ สมัยนั้นน่ะ ก็ตีว่าเป็นหมื่นสมัยนี้ล่ะ การใช้งานก็คือเบิ่งข้อความพี่น้อง แต่ผมเอามาเฮ็ดเป็นนาฬิกาช่วงหนึ่งก็ได้ คุไปเลย คุไปเลยพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็พามาเบิ่งเรื่องของเก่าๆ อันนี้ปอกเพิ่น ของเก่ามาเล่าใหม่ ผู้ใดมีก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผู้ใดเคยใช้ก็ได้ สมัยก่อนก็เป็นองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นไอ้ TOT เทเลคอมอย่าง TOT อะ โฟนลิง โฟนลิง แพ็คลิง หรือว่าฮ้องเพจหั่นล่ะ เพจ แต่ก่อนเขาฮ้องว่าเพจ ผมมีเพจ เกิดก่อนพี่มาร์คอีก ผมมีเพจก่อนพี่มาร์คอีก ก่อนพี่มาร์คสิเกิดเนี่ย เพจอันนี้นะ สมัยก่อนยังบ่มีดอกเฟซบุ๊ก แต่เขาฮ้องว่าเพจ คุมื้อก็มีเพจครับ เพจเฟซบุ๊ก อันนี้เพจ เพจเจอร์ อันนี้เพจเจอร์ กล้องคือสั่นมันเนี่ย วางกล้องสั่นลมพัดพี่น้อง คลิปนี้ก็มาให้เบิ่งของเก่า คึดฮอดความหลัง บ่มีหยังหลายพี่น้อง ไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ